รีวิวปั๊มน้ำครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ขับ อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ ไกลร้อยเมตร ทดสอบดูแล้วครับ ขึ้นบนดอย ทางลาดชันนะ นี่ครับ หนึ่งร้อยเมตร ลองดูว่าแรงดันน้ำจะขนาดไหน คุ้มนะครับ ราคาเก้าร้อยกว่าบาท รวมส่งก็ตกหนึ่งพัน ใน Lazada นะครับ ลากสายขึ้นมาเพื่อรดน้ำต้นไม้ข้างบน หนึ่งร้อยเมตร ราคาเกินคุ้ม นะครับ ถือว่าใช้ได้ นี่ครับ ทางที่ลากขึ้นมา ห้องน้ำเหรอ แรงครับ
ไปอย่างเปิ้นเนี่ย